สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ มาถึงดวงความรักในช่วงวันที่ 16-31 สิงหาคม 65 แล้วค่ะ สำหรับชาวธาตุลมนะ ราศีมิถุนตุลกุมค่ะ มาดูกันว่าช่วงนี้ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลนะคะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทย ใครที่เข้ามาดูครั้งแรกเนี่ย ลองเช็ควันที่ดูก่อนค่ะว่าคุณอยู่ในราศีธาตุลม มิถุนตุลกุมหรือเปล่า ถ้าคุณดูแล้วไม่ใช่แปลว่าที่คุณทราบเป็นแบบไทยเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณยึดแบบไทยมาตลอดเลย แล้วคุณรู้สึกว่ามันน่าจะตรงกับคุณมากกว่าอะคุณก็สามารถลองดูได้นะคะ ถ้าเกิดฟังแล้วสถานการณ์ชีวิตความรักของคุณมันตรงอะคุณเอาแนวทางไปปรับใช้ได้ แต่ถ้าฟังแล้วไม่ตรงอะลองไปดูวันที่แบบสากลตามช่องของเปิ้ลดูว่ามันอาจจะตรงมากกว่าก็เป็นไปได้ กับอีกแบบนึงเลย ถ้าเกิดคุณทราบเวลาเกิดเป๊ะๆนะเปิ้ลแนะนำให้หาลัคนาค่ะ ลัคนาเนี่ยจะต้องใช้เวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดด้วยเนาะ ตามลิงก์ไปหาได้ไม่ยากเลยนะคะ พอเราหาลัคนาได้เนี่ยก็ลองใช้ดูก่อนได้ เพราะเปิ้ลแนะนำนะ ลัคนาเปิ้ลในความรู้สึกของตัวเองเนี่ยคือมีความแม่นยำมากกว่า ยิ่งเราโตขึ้นอะลัคนาก็จะยิ่งแม่นยำมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นช่องของเปิ้ลเนี่ยเน้นหลักๆเลยคือลัคนากับวันเกิด แต่ถ้าเกิดใครทราบมากกว่านั้น คือดาวจันทร์ดาวศุกร์สามารถดูได้ไหม ก็ต้องบอกว่าดูได้ค่ะ Energy ด้วยความว่าคลิป YouTube แบบเนี้ยเนาะ มันคือเป็นคลิปที่ คนหมู่มากเข้ามาดูก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงเลย หรือตรงหมดเลยแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดกับมันมาก แค่ว่าถ้าแนวทางมันดูคลับคล้ายคลับคลาเหมือนเรื่องของเรา แล้วเอาแนวทางไปปรับใช้ โอเค คุณสบายใจมากขึ้น ยินดี แต่ถ้าเกิดฟังแล้วมันไม่สบายใจ หรือฟังแล้วมันไม่ใช่ ก็ทิ้งไว้ตรงนั้นนะคะ มันไม่ใช่ดวงของคุณเท่านั้นเองนะคะ ไพ่มี3กองเหมือนเดิมเนาะ เราใช้ไพ่3สำรับตลอดช่วงระยะเวลาปีนี้เนาะ อันนี้คือไพ่สุขีนะคะ ไพ่ Love Story Oracle แล้วก็ไพ่ทาโร่ค่ะ รอบนี้เราใช้ Crystal Unicorn นะ น่ารักน่ารัก อ่ะ มาเริ่มต้นกันเลย ช่องของเปิ้ลแบ่งความรักเป็น3สถานะนะคะ คนโสด คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจน มาเริ่มต้นดู energy ก่อน ช่วงนี้คนธาตุลมนะ มิถุนตุลกุมค่ะ ความรักในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมเนี่ย พลังงานรวมๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนสถานะไหนก็ตามเนี่ยความรักเป็นยังไงบ้าง อะ energy เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างมา 1ใบสิ คนธาตุลม ยังไงเอ่ย อุ๊ย ตกหลุมรัก เอ้ย falling in love เหรอจ๊ะ อะ ถ้าเกิดเป็นคนโสด คุณอาจจะไปแอบชอบใคร ตกหลุมรักใครแบบนี้ก็ได้ หรือในทาง vice versa ค่ะ อาจจะมีคนมาตกหลุมรักคุณ ก็เป็นได้ ใต้สำรับเป็น เนี่ยดูดิ เป็นน้องคิวปิดด้วยอะ โอ๊ย ตื่นเต้นเลยอะ แปลว่าคนโสดคุณคะ อาจจะมีคนมาตกหลุมรักคุณ หรือว่าคุณอาจจะไปตกหลุมรัก ใครก็ได้อะ ส่วนคนที่มีคนคุยหรือมีแฟนคุณไม่ต้องตกใจไปนะ อาจจะแบบ โอเค คุณอาจจะมีเสน่ห์ มีคนมาชอบคุณเพิ่มเติมก็ได้ หรือพวกคุณอาจจะตกหลุมรักกันและกันอีกรอบนึง อะ แบบนี้ก็ได้ เอ้ย energy เริ่มต้นก็คือดีแล้วนะ อุ๊ย ชอบแล้วอะ มาดูกันค่ะ คนโสดก่อนเลย คนโสด ความรักของคุณจะเป็นยังไงเรามาดูกันในช่วง 16-31 สิงหาคม 65 ความรักของคุณจะเป็นไง คุณไม่ชอบใครหรือมีใครมาชอบคุณหรือเปล่าเนี่ย มาดูซิ เริ่มต้นที่คนโสด คนโสดช่องของเปิ้ลนะ คือจะโสดสนิทเลยก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย จริงๆ ฉันก็มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแหละ แต่คุณอยากดูคนโสดก็สามารถทำได้ เพราะว่าอะไร คนโสด คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็คือจริงๆ มันก็คือสถานะโสดแหละเนาะ เราก็ไม่สามารถบอกใครได้ว่า เราเป็นอะไรกับใครถูกไหมก็คือโสดนะ เอามา 16-31 สิงหาคม 65 ค่ะ คนโสดความรักจะเป็นยังไงเอ่ย ธาตุลมนะ มิถุนตุลกุมค่ะ มาดูกัน เฮ้ย ใบแรกก็เป็น Ace of Cups แล้วอะ ใช่เลย เอา Hangman <laughs> อ่ะ Hierophant อุ๊ย ที่ทำงานหรือเปล่า ที่เรียนหรือเปล่า คนที่รู้จักกันอยู่แล้วหรือเปล่า The Lovers ว้าว The World ว้าว อุ๊ย ตายละ พรหมลิขิตนำพา อ่ะ 7 ไม้ อ่ะ โอเค ค่อนข้างชัดนะ ว่ารู้สึกว่าตกหลุมรักเนี่ย มันเป็น คือเขาตกหลุมรักคุณหรือคุณตกหลุมรักเขาก็ได้ แต่ว่ามันคิดว่าเป็นคนที่คุณรู้จักกันอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นคนใหม่ เป็นคนที่เจอในที่ทำงานที่เรียนแบบเนี้ย วนเวียน แล้วคุณก็อาจจะเหมือนแบบตกหลุมรักโดยที่ไม่รู้ตัว อาจจะเป็นเพื่อนคบกันมาตั้งนานละ รู้จักกันมาตั้งนานละ ไม่ได้ชอบอยู่ๆแบบ เฮ้ย ทำไมอยู่ๆรู้สึกแปลกๆ <laughs> หรือว่าเพื่อนอาจจะมาชอบคุณก็ได้ หรือว่าอาจจะตกหลุมรักกันและกันก็ได้นะ มีไพ่ The World ว่ารู้สึกว่ามันเป็นความวนเวียนนะ หรือว่าอะถ้ามันเป็นคนที่ไม่รู้จักกันเลย อาจจะเจอกันทางโซเชียลมีเดีย ก็เป็นไปได้แต่ energy คือน้อยมากนะ เพราะรู้สึกว่าถ้าเป็นออนไลน์หรือคนที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนอะ คือมันน้อยมาก มันต้องเป็นคนที่ เคยเจอกันมาแล้วอาจจะแบบเป็นเพื่อนเก่าวนกลับมา หรือว่าเป็นเพื่อนของเพื่อน หรือว่ามีแบบ มีเขาเรียกนะ มี connection กันอยู่แล้วอาจจะเหมือนแบบว่าเป็น friend กันอยู่ใน Facebook อยู่แล้ว แต่ว่าไม่เคยคุยกันอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้นึกออกปะ แต่ว่ามันเป็น energy แบบ คนที่ต้องรู้จักกันที่เรียนเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียน อย่างเงี้ยก็ได้ที่ทำงานเก่าอะไรแบบนี้ แล้วมันมี The Lovers มี The World แล้วมี1ถ้วยอะ แล้วมันขึ้นมาพร้อม ตกหลุมรักอะ พูดเรื่องอื่นไม่ได้เลยนะ คือจะบอกว่าถึงแม้คุณจะบอกฉันไม่โฟกัสในเรื่องความรักเลย เราจะไปไทยในเรื่องการงานอะไรเงี้ย มันก็ยาก มันก็ต้องบอกว่าถ้าคุณไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเลย อย่างน้อยคุณก็จะได้มีมิตรภาพดีๆ มีเพื่อนใหม่อะไรเงี้ยเข้ามาทำให้คุณรู้สึกโอเคอะไรเงี้ย เป็นไปได้นะ แต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยชัดมากก็คือจะมีการรู้สึกตกหลุมรักกัน หรือว่าเริ่มรู้สึกเอ๊ะแปลกๆอะไรเงี้ย กับคนที่เรารู้จักอยู่แล้ว เป็นไปได้สูงมากมาบอกกันด้วยนะ ใครที่แบบเจอแล้ว หรือว่ารู้สึกแล้วอะไรเงี้ย ก็มาเล่าสู่กันฟัง เพราะมันมี Hierophant มี Hangman อย่างเงี้ย มันคิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ 7ไม้อะบางทีเราอาจจะปฏิเสธก็ได้นะเหมือนกับไม่หรอกฉันคงไม่ได้ชอบเขาแต่มันก็รู้สึกแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกเปล่าคือคุณอาจจะเป็นช่วงย้อนแย้งกับตัวเองก็เป็นไปได้เหมือนแบบเนี่ย Hangman คือแบบ เฮ้ยจะดีเหรอหรือยังไงหรือว่าเฮ้ยมันจะควรไหม เพราะว่าถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วถ้าเกิดเฮ้ยเราไปแสดงออกว่าเราชอบเขาแล้วมันถ้ามันไม่ไปต่อไม่ได้มันจะยังไงคือมันมีความแบบเก้ๆกังๆอยู่ในความสัมพันธ์นี้พอสมควรนะแต่ว่าแน่นอนชัดเจนว่าคุณจะต้องแบบ ตกหลุมรักเขาหรือเขาตกหลุมรักคุณแต่เปิ้ลรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นการตกหลุมรักกันและกันแต่ว่าอาจจะยังไม่กล้าแสดงออกชัดเจนก็ได้นะแต่ด้วยพฤติกรรมหรือความรู้สึกอะมันเหมือน ตะหงิดๆเหมือนเราจะแบบรู้สึกมันมากกว่าสิ่งที่เราเคยเป็นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเป็นไปได้นะอะ Love Story Oracle ค่ะให้กับคนโสดนะโอ๊ย energy แบบยิ้มมากเลยนะว่ารู้สึกว่าแบบน่ารักมากเลยอะ พูดไปก็ยิ้มไปนะนี่ไง guarded บางทีมันเหมือนเรากลัวนึกออกเปล่าคือเราไปชอบเขาแต่เฮ้ยเรากลัวว่ามันจะพัฒนาไม่ได้หรือเปล่าหรือว่ากลัวว่ามันจะยังไงก็เลยไม่กล้ามันเลยเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกแล้วนะแต่ไม่กล้าพูดคิดวนๆว่าแบบชอบอะทำไงดีแบบอะไรยังไงคือมันมีความคิดเยอะคิดมากไพ่7ไม้ที่ energy ตรงตัวคุณมันก็เลยเหมือนกับว่าพยายามต่อสู้กับตัวเองค่ะว่าจะเอายังไงดีจะเอายังไงดีเนาะเพราะว่ามันมีความกลัวแหละอาจจะเป็นเพราะว่ารู้จักกันอยู่แล้วไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันแย่คือถ้าเกิดสารภาพรักไปแล้วมันไม่ work ทำไงหรือว่าหรือว่าเขามาชอบเราแล้วมันจะดีเหรออะไรเงี้ยใดๆก็ตามที่มันมีความคิดเยอะคิดมากเนาะมันเลยขึ้นมาเป็น Hangman ค่ะกลับขึ้นมา Guarded เนี่ยคือเหมือนกลัวเจ็บกลัวแห้วกลัวแป๊กกลัวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะแต่เปิ้ลคิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะไม่ได้คิดว่าเขาไม่รู้สึกนะเปิ้ลคิดว่าเขารู้สึกเหมือนกันเพราะฉะนั้นยังไม่ต้องรีบก็ได้อะมันก็ให้เหมือนค่อยเป็นค่อยไปตามสถานการณ์ก็แล้วกันแต่โดยรวมเปิ้ลคิดว่ามันเป็น จักรวาลนำพาแหละเพราะว่า The Lovers มันก็คือ Destiny เนาะคือมันอาจจะถึงเวลาที่คุณสองคนต้องตกหลุมรักกันก็ได้จากก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่เคยชอบกันเลยอยู่ๆเอ้ยทำไมมาชอบกันอย่างที่เปิ้ลบอกอ่ะมันก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้น15วันนี้ก็ไหลๆก็แล้วกันเปิ้ลคิดว่าอย่างน้อยคุณก็จะหัวใจแช่มชื่นอ่ะมีเหมือนแบบ butterfly ในท้องมีแบบผีเสื้อบินในท้องอะไรอย่างเงี้ยก็ happy เนาะเป็น energy แบบน่ารักน่ารักอะมาต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะมีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะเนาะ15วันนี้จะเป็นยังไง 16-31 สิงหาคมค่ะความรักจะเป็นยังไงบ้างคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะได้พัฒนาไหมธาตุลมมา6เหรียญอะ อัศวินดาบโอเค The Tower เด็กถือไม้ 10 เหรียญ ใต้สำรับเป็น1ดาบอะคุณจะรู้สึกว่าอยากจะมีความชัดเจนมากขึ้นถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้นะมันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อนหน้านี้ค่ะมันจะมีการกลับมาขอโอกาสกันแล้วก็มันจะมีการตกลงพูดคุยกันนะถ้าเกิดความสัมพันธ์เนี้ยคุณยังรู้สึกคุณอยากไปต่อคุณยังรักกันอยู่นะมันคิดว่ามันจะชัดเจนมากขึ้นคือมันจะมีโอกาสพัฒนา นะอย่างรวดเร็วด้วยจากตอนแรกมันอาจจะเนิ่มๆนาบๆอยู่อาจจะพัฒนาอย่างรวดเร็วเลยก็เป็นไปได้นะแต่ถ้าเกิดใครยังไม่ทะเลาะกันตอนนี้มันมี energy ของอัศวินดาบแล้วก็มี energy ของ The Tower นะมันคิดว่าให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันมันอาจจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เพิ่มก็ได้ถึงบอกว่ามันมีการตกหลุมรักอาจจะมีคนเหมือนเข้ามาชอบมีเด็กเข้ามาชอบอะไรเพิ่มเติมแล้วก็คุณก็ทะเลาะกันหรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า งั้นไม่เอาละฉันตัดสินใจเลยว่าฉันจะเลือกใครคนใดคนหนึ่งแบบนี้ก็ได้เหมือนกันในความสัมพันธ์เนาะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังหรือคุณอาจจะไปรู้ความจริงก็ได้ว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ย ดันแบบมีครอบครัวแล้วมีคอมมิตเมนต์แล้วแบบนี้ก็ได้นะแล้วคุณก็เลยตัดสินใจที่จะแบบ ไม่เอาแล้วแล้วไปเจอคนใหม่เพราะว่าในความสัมพันธ์เนี้ยถ้าความสัมพันธ์นี้มันทะเลาะเบาะแว้งกันไปกลับมาพูดคุยกันคืนดีกันมันจะพัฒนานะ แต่ถ้าเกิดว่าทะเลาะกันแล้วสุดท้ายมาพูดคุยกันก็คืออาจจะจบเพราะว่ามันมีอีกบุคคลหนึ่งเข้ามาแล้วคุณอาจจะไปเลือกคนที่สามารถพัฒนาได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะโดยรวมไม่คิดว่าอย่างน้อยคุณจะต้องการความชัดเจนแล้วล่ะมันมีดาบขึ้นมานะแต่ให้ระวังถ้ายังรักกันอยู่อะให้ระวังอารมณ์ความทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าคำพูดที่มันไม่โอเคกันซึ่ง มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันดูแบบพังไปก็ได้ถ้าคุณยังรักกันอยู่นึกออกปะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องคำพูดนะบางทีมันเสียดแทงกันมันก็ไม่ดีแต่โดยรวมไม่คิดว่ามันจะไม่ได้เป็นการทะเลาะกันแบบ ในเชิงว่าทะเลาะกันแล้วเหมือนแบบนอยอะไรเงี้ยแต่มันเหมือนกับว่าเป็นการพูดคุยเพื่อหาทางออกร่วมกันว่าเราจะไปต่อหรือเราจะพออะไรเงี้ยมากกว่าซึ่งมันจะมีความชัดเจนนะถ้าคุณรักกันมากพอคุณจะไปต่อและพัฒนาแต่ถ้า มันดูไม่มีทางออกคุณก็อาจจะเหมือนแบบเลิกคุยกันไปหรือหาความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ได้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาร่วมกันก็เป็นไปได้นะคะอะ Love Story Oracle ค่ะให้กับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนว่าจะเป็นยังไงบ้างนะอะ1ใบค่ะให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ธาตุลม Respect ค่ะมันจะมีการให้ความเคารพซึ่งกันและกันนะอย่างที่บอกแหละถ้าเกิดว่าคุณสองคนคบกันมาพักหนึ่งละแล้วมันเหมือนกับว่าเอ้ยเราต้องคุยกันแล้วล่ะเพื่อความชัดเจนว่าจะเอายังไงคุณจะเคารพการตัดสินใจของกันและกันเขาจะเคารพการตัดสินใจของคุณเช่นกันคือถ้าเราคบกันมาแล้วเรารู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้นะ แล้วเราเลือกทางของเราก็อาจจะแยกย้ายกันไปหรือว่าถ้าเรารักกันมากพอจับมือกันใช่ไหมมันจะพัฒนานะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะมันอาจจะออก2ทางแต่ว่าไม่ว่าจะออกทางไหนก็ตามมันจะมีความชัดเจนมันจะไม่เสียเวลานึกออกปะเพราะฉะนั้นมันก็มองว่ามันดีทั้งคู่คือถ้าเกิดว่าคนนี้ไปต่อไม่ได้มันก็แปลว่าคุณอาจจะไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่านี้ นะคุณก็จะรู้สึกแบบ ไม่เสียเวลาแล้วแต่ถ้าคนนี้พัฒนาได้คุณก็จะรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันมี progress อะมันจะพัฒนาแล้วก็จะมีความรักกันมากขึ้นแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นโดยรวมมันคิดว่าดีนะไม่แย่อย่าไปเสียเวลาเลยถ้าเกิดความสัมพันธ์มันคาราคาซังมานานอะไรอย่างงี้เนาะคุณก็ไม่อยากแล้วอะมันรู้สึกว่าคุณแบบเฮ้ยเอาไงก็เอาเหอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะต่อมาคนความสัมพันธ์ชัดเจนมีคู่ค่ะเป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วก็ได้เนอะคนธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมมาดูซิ 16-31 สิงหาคม 65 ค่ะความรักของคนมีคู่แล้วธาตุลมนะจะเป็นยังไงเอ่ย มาดูกัน5ใบเหมือนเดิมมาความสัมพันธ์จะเป็นยังไง ธาตุลมคนมีคู่ Temperance เด็กถือเหรียญค่ะ6ดาบ8ดาบHermit Queen ถือดาบเป็นสมเป็นธาตุลมจริงๆเนอะดาบเยอะกันจริงๆตั้งแต่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนละคือมันเหมือนกับว่าช่วงนี้เราอาจจะมีพลังงานแบบเป็นคนธาตุลมเนอะใช้สมองเยอะกว่าหัวใจอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องการความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเมื่อกี้เนอะที่รู้สึกว่าเอาไงก็เอาอะไรเงี้ยซึ่ง energy ของคนมีคู่ก็เหมือนกันเป็น Queen ดาบคือคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยแก้ปัญหาแบบมีอะไรคือไม่ไหวแล้วต้องแก้ปัญหาอะไรอย่างงี้เนอะแต่ถามว่า มันเป็นการแก้ปัญหาที่คุณใช้สมองมันอาจจะยังไม่ได้สามารถหาผลลัพธ์ได้ลงตัวตอนนี้มันเหมือนมี temperance เนอะคือคุณคิดไปคิดมาคือคิดวนๆไม่ได้ใช้อารมณ์นะใช้เหตุผลเพราะฉะนั้นคุณจะมีการคิดวนๆค่ะแล้วหาทางออก Hermit ก็คือเป็นการทบทวนเหมือนกันถ้าความสัมพันธ์นี้คุณมีปัญหานะมันเหมือนคุณจะทบทวนว่าคุณควรจะไปต่อเหมือนทบทวนว่าเฮ้ยเรายังรักกันอยู่หรือเปล่าเราสามารถตกหลุมรักกันอีกครั้งหนึ่งได้ไหมเรายังไปต่อกันได้ไหมถ้ายังไปต่อได้คุณจะเหมือนหาทางออกในความสัมพันธ์นี้ได้นะเปิ้ลคิดว่าในสถานการณ์15วันนี้คุณยังไม่ได้เลิกกันนะถ้าเกิดคุณมีปัญหานะคุณจะเหมือนแบบโอเคมันอาจจะนิ่งๆเงียบๆแล้วก็ไปเรื่อยๆแต่คุณจะพยายามหาทางออกค่ะว่าจะเอายังไงดีมันเป็นอยู่ในช่วงในการตัดสินใจก็แล้วกันว่าจะทำยังไงเนาะ คือถ้าทะเลาะกันแล้วมีปัญหาเป็นไปได้ว่าคุณจะตัดสินใจ2ทางคือทางนึงคือเลิกกันไปกับอีกทางนึงคือไปต่อแต่ต้องแก้ปัญหานะเพราะว่ามันเป็นไพ่ดาบแล้วใช่ไหมคือคุณอยากแก้ปัญหาแต่ช่วง15วันนี้เปิ้ลเห็นว่าคุณยังไม่ตัดสินใจมันอยู่ในช่วงการคิดเนอะเหมือนแบบเก็บเนื้อเก็บตัวแล้วก็คิดทบทวนซึ่งคุณอาจจะบอกเขาหรือไม่บอกเขาก็ได้นะ รู้สึกว่ามันมีความแบบต้องคิดแล้วล่ะว่าจะเอาอยัางไงดีอันนี้สำหรับคนที่ความสัมพันธ์มีปัญหานะแต่ถ้ามันไม่ได้มีปัญหามากเปิ้ลก็จะบอกงี้ เวลามีอะไรที่อึดอัดใจอะแนะนำให้พูดบางทีมันเหมือนเราแบบอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะนะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบช่วงนี้ทำไมเขาดูแบบไม่สนใจเราเลยนู่นนี่นั่นแล้วคุณนอยอะไรที่คุณนอยแล้วคุณไม่พูดอะมันจะเป็นความอึดอัดเนอะแล้วคุณก็จะเหมือนหึงหวงประชดประชันกันโดยที่มันไม่มีประโยชน์ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นให้แนะนำว่าให้พูดคุยกันดีๆว่าแบบเหมือนพูดให้อ่อนโยนกว่านี้ด้วยความว่าเป็นไพ่แบบที่ไม่มีถ้วยเลยเห็นปะคุณก็อาจจะคบกันโดยแบบ นิ่งๆเนิบๆเป็นเพื่อนกันแล้วก็ไม่ได้แสดงออกถึงอารมณ์ความรู้สึกเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันก็เลยดูแบบ นิ่งๆจนเกินไปเพราะฉะนั้นมันจำเป็นค่ะไพ่ใบนี้อาจจะเป็นคำแนะนำก็ได้นะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะว่าคุณอาจจะต้องกลับมาสร้างบรรยากาศให้คุณรู้สึกกลับมาเหมือนสดใสตกหลุมรักกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่ตรงนี้มันเหมือนกับว่า มันเหมือนคบๆไปงั้นน่ะคือแบบอยู่ๆไปเป็นเหมือนคบกันจนไปเป็นเพื่อนหรือมันไม่มีความสวีทหวานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์อะมันคือโอเคมันไปได้นะแต่มันก็ไม่ได้มีความสุขนึกออกเปล่าการที่จะมีความสุขในระยะยาวแล้วทำให้ความรักมันชื่นมื่นอะมันจำเป็นจะต้องตกหลุมรักกันเรื่อยๆถึงแม้คุณจะคบกันมานานแล้วก็ตามเนาะเพราะฉะนั้นคำแนะนำของไพ่ก็เลยบอกว่าคนธาตุลมคะความสัมพันธ์ของคุณนะมันอาจจะเป็นเหตุเป็นผลเกินไปมันอาจจะแบบตึงๆเงียบๆนิ่งๆดูมีความเป็นเพื่อนหรือว่า ใช้เหตุผลมากเกินไปในความสัมพันธ์อะจนมันไม่ได้มีความโรแมนติกสวีทหวานหรือว่ามี passion กันเท่าไหร่อะจำเป็นจะต้องเหมือนมาแบบไปเดทกันซิหรือว่าสร้างบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยกันให้มันแบบค่อยๆกลับมาชื่นมื่นกันอีกครั้งนึงเนาะแล้วมันจะได้สดใสกันอะอันนี้เป็นคำแนะนำจากไพ่เหมือนกันที่เปิ้ลรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ที่จะเป็นแบบนั้นนะอะต่อมา Love Story Oracle ให้คนความสัมพันธ์ชัดเจนค่ะมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วเนาะ เป็นยังไงบ้างอยากบอกอะไรมา Family ค่ะคุณมีความผูกพันกันเป็นครอบครัวจริงๆหลายๆคนคือแบบคบกันมานานและอยู่กันไปจนมันแบบกลายเป็นแบบเหมือนคนในครอบครัวมันก็เลยไม่มีความมี passion หรือมีความสวีทหวานเนาะก็แนะนำค่ะว่าจำเป็นหรือบางคนอะหลายๆคนคือคุณมีลูกไงพอมีลูกคุณก็เอาเวลาไปโฟกัสหน้าที่การงานดูแลลูกอะไรจนอาจจะไม่ได้ใส่ใจแฟนหรือใส่ใจสามีหรือภรรยาของเราเนาะมันก็เลยไม่รู้สิเปิ้ลก็รู้สึกว่ามันก็มีความจำเป็นที่อาจจะต้องสร้าง passion เหมือนกันแต่ว่าไอ้ความเป็นครอบครัวของคุณมันก็ยังอยู่นะมันก็ไม่ได้อะไรมันก็เลยเหมือนกับว่าถ้ามันมีปัญหาอะไรนะคุณจะคิดเยอะแล้วคุณต้องตัดสินใจแบบ ให้มันเป็นในทิศทางที่เป็นเหตุเป็นผลที่สุดอะไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจซึ่งดีนะว่ามันควรจะไปต่อหรือมันควรจะพอยิ่งถ้าเกิดคนที่มีลูกแล้วอะไรอย่างงี้เนาะมันก็จะต้องคิดหนักว่าปัญหาเนี้ยจะแก้กันยังไงซึ่งมันมองว่าคุณจะหาทางออกได้นะในเร็วๆนี้แต่อาจจะไม่ใช่15วันนี้ยังไงก็ค่อยเป็นค่อยไปสำหรับคนที่มีปัญหานะก็เป็นกำลังใจให้ก็ละกันนะคะโอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับความรักของคนธาตุลมนะในช่วงวันที่ 16-31 สิงหาคม 65 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ว่าความรักของคุณเป็นยังไงนะเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ